ฟังดูรู้ทัน สวัสดีค่ะ คนนี้หรอ มือที่3หนิงจิน คนชี้เป้าสาวมือที่3หนิงจิน โดนแปะเฟซบุ๊กจนต้องปิดเม้นต์แนนถึงกับลั่น คนนี้หรอ เรียกว่าสุดสัปดาห์นี้แทบไม่ต้องพักกับเรื่องรักๆของจินจรินและหนิงปณิตาที่มีคนตาดี มาเป็นคลิปที่ว่าเห็นจินจูงมือสาวไปขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมิ ซึ่งทางหนิงปณิตาบอกว่าจินไปทำงานกับหุ้นส่วน partner เป็นคนจองตั๋วให้ แต่เป็นแนน ชุมพิชา น้องสาวของหนิงที่ขึ้นแทนพี่สาว ร่ายยาวหลายโพสต์ พร้อมด่า ดกธงมาก ล่าสุด Facebook เจมอย108 โพสต์ข้อความ gossip ที่มีดาราคนหนึ่งเห็นเพื่อนตัวเองไปยุ่งกับสามีชาวบ้าน ดาราคนนั้นจึงโทรไปหาเพื่อน เพื่อต่อว่า แต่เพื่อนกลับสวนกับดาราด้วยคำพูดที่ว่า ต่อไปนี้เป็นเรื่องของฉันกับสามีฉันไม่ต้องยุ่ง เอาเบอร์มาจะโทรเคลียร์เอง นี่สามีฉัน ตอนนี้ฉันก็อยู่กับสามีฉัน จะโทรเคลียร์ต่อหน้า จากนั้นได้มีคนหยิบเรื่องนี้ไปทำข่าว เมื่อมีคนเห็นก็ส่งไปให้แนนชุมพิชาน้องสาวของหนิงปณิตา ซึ่งทางแนนก็แคป แชทนั้นตั้งแคปชั่นแสบๆคันๆว่า อ้าว เป็นสามีกันแล้วหรอ ยังไง ยังไง เล่าสิ เท่านั้นยังไม่พอได้มีคนหนึ่งใช้แอคหลุมมาคอมเมนต์ใน IG ของจินจริน และออกตัวแรง ใบ้ว่าสาวที่ไปกับจินคือใคร ทว่าคำใบ้นั้นไม่ชัดเท่าไหร่ จนมีคนเข้ามาขอคำตอบเพิ่มเติม พร้อมกับถามว่าสาวคนนี้เป็นเพื่อนกับดาราคนไหน แต่ดันมีคนไปแท็กแนนให้เข้ามาดู และแนนก็แท็กหาสาว และถามว่าคนนี้หรอ อย่างไรก็ตามปัจจุบันแนนได้ลบคอมเมนต์นั้นออกไปแล้ว แต่กลับมีคนแคปทัน และมีคนเปิดวาร์ปกันอีกเพียบ รวมถึงมีบางคนส่งข่าวให้แนนว่า ปัจจุบันสาวได้ลงสตอรี่เข้าโรงพยาบาลไปแล้ว ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมและรับฟัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ